สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกับเมย์อีกแล้วช่วงบ่ายนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะรถบ้านสวยๆสภาพดีอย่าลืมนะคะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ หรือที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะ เปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพราะว่านะคะลูกค้าจะต้องไม่พลาดนะคะ ราคาถูกๆรถสวยๆ สภาพโดนๆนะคะ ของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก่อนจะไปดูรถกันนะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ไว้ก่อนเนาะสำหรับช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ จะตัวเล็กนิดนึงนะคะกำลังทำป้ายใหม่กันอยู่เนาะ นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเบอร์โทรศัพท์เบอร์แรกเลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกโทรนะคะ สามารถเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ ของเรา S I นะคะ S I N C H A I ค่ะ ตามด้วยเลขสอง สินชัยสองนะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะคะ ตามด้วยเลขสอง สินชัยสอง สาขาขอนแก่นของเราเนาะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ของเราเข้ามาได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ แจ้งเบอร์โทรและชื่อนะคะมาทาง inbox นะคะ รถที่ลูกค้าต้องการนะคะ วันนี้บอกเลยมาใหม่ สาม คัน และที่สำคัญนะคะ รถสวยๆ สภาพแบบนี้นะคะ ราคาถูกๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้จริงๆ นอกจากสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา หารถมือสองหาไม่ยากเลยค่ะ แต่จะหาสภาพดีๆ ราคาถูกๆ บอกเลยนะคะ ลูกค้า เข้ามาที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอน สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา รับประกันคุณภาพทุกคัน เราคัดมาเกรด A ทุกคันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อคัสทรงคัสซีมาแน่นอนนะคะ รถสภาพเดิมๆทุกคันเลยนะคะ เข้ามาสัมผัสดูที่เต็นท์เราได้ เข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ไม่เป็นไรเนาะ เข้ามาดูกันที่เต็นท์ได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกมานะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถาม call มาได้เลยนะคะ อยากเป็นวิดีโอคอลนะคะวิดีโอนะคะ อยากได้ภาพนิ่งหรือเป็นวิดีโอ อยากดูส่วนไหนจุดไหนเป็นพิเศษแจ้งมาทาง inbox ได้เลยแอดมินเราบริการเต็มที่เลยนะคะ วันนี้เราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ สำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะเป็น Ford Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะ ปี สองพันสิบ สำหรับลูกค้าท่านไหนมองหารถกระบะผ่อนถูกๆ ผ่อนสบายๆ สภาพพร้อมใช้งาน คันนี้บอกเลยคุ้มค่าสุดๆนะคะ เพราะว่าเราคัดมาเกรด A ทุกคันจริงๆนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ซีซี เป็นเกียร์ manual ปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบ นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า จากปกติราคาหน้าเต็นท์เราขายกันอยู่ที่ สามแสนเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สาม แสนเก้าพันเก้าร้อย จัดโปรโมชั่นค่ะลด สองหมื่น บาทไปเลยคันนี้นะคะ ลดกันไปเลย สองหมื่น บาทจาก สามแสนเก้าพันเก้าร้อย เหลือเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวด อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาทเองนะคะ เราดูภายในกันแล้วเนาะ ตัวนี้บอกเลยสวยคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ ปี สองพันสิบ นี่เลยนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลของเรานะคะ สำหรับ Ford Ranger นะคะ ปี สองพันสิบ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ที่สำคัญเลยนะคะ ปี สองพันสิบ ตัวนี้เปิดแคปได้ด้วยนะคะ เปิดแคปได้ด้วยสะดวกสบายนะคะ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถกระบะถูกๆนะคะ ผ่อนยาวๆสบายๆ Ford Ranger คันนี้นะคะ พร้อมรอกับคุณอยู่นะคะ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของรีบๆกันเลยนะคะ ใครจองก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อนไปเลยนะคะ หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ อากาศ นาทีทองแบบนี้เนาะ นี่เลยนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอเลยนะคะ สนใจ Ford Ranger ส่งเข้า inbox หาแอดมินเราได้เลย ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันที่สองของเรานะคะ เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ปี สองพันสิบสอง ปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัวนี้จากปกติราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัวนี้สีสวยมาก สีดำเงามากนะคะ สภาพนะคะบอกเลยเราคัดมาเกรด เอ ทุกคัน ลูกค้าไม่เชื่อเข้ามาสัมผัสดูที่เต็นท์เราได้นะคะ เข้ามาทดลองขับกันได้ไม่ซื้อ ไม่ตัดสินใจนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเข้ามาดูได้ที่ขอนแก่นของเรา หรือว่าใกล้เคียงนะคะ ไม่สะดวกมาแจ้งมาได้นะคะ เรามีบริการเต็มที่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง ซีซี เป็นเกียร์แมนนวลปี สองพันสิบสอง ราคาจากปกติ สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้นะคะ ขอเฮียจัดให้ไปเลยนะคะ ลดราคาพิเศษนะคะ ให้ไปเลย สองหมื่น บาท ลด สองหมื่น บาทให้กันไปเลย เหลือเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ปี สองพันสิบสอง ตัวดูด้านหน้าได้เลยค่ะ คอนโซลหน้าใหม่ๆ แอร์วิทยุเครื่องเสียง พร้อมใช้งาน แอร์เย็นวิทยุดังนี่เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนปล่อยรถเราเช็ครถอย่างดีนะคะ คัดมาเกรด เอ ไม่พอก่อนปล่อยรถเราคัดเรา เช็ครถสภาพ ก่อนปล่อยทุกคันนะคะ เช็คให้อย่างดีเลยนะคะ รับประกันคุณภาพแน่นอนนี่ค่ะ หน้าใหญ่ๆนะคะ สวยๆนะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ ช่องระบายอากาศ สอง ช่องกันไปเลยสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ สวยๆนะคะสำหรับราคาจากปกติ สามแสนสามหมื่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ขอราคาโปรโมชั่นนะคะ จากเฮียให้ไปเลยเหลือหนึ่งเหลือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โปรโมชั่นกันสุดๆสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจตัวนี้ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดกันด้วยนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะ เราไปดูคันสุดท้ายนะคะคันสุดท้ายกันแล้วเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนดูไม่ทันสามารถเปิดดูย้อนหลัง หรือว่าอยากดูรถรุ่นไหนแจ้งมาทาง inbox เดี๋ยวเมย์พาเดินดูรอบๆเต็นท์เราได้นะคะ อยากอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ยาวๆนะคะ ทักมาเลยนะคะ คุย ทักเมนเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์พาเดินดูรอบๆเต็นท์เราได้นะคะสำหรับคันสุดท้ายวันนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus ตัวนี้นะคะพิเศษนิดนึงเพราะว่าใช้ตัวนี้นะคะใช้ได้ สอง ระบบกันทีเดียวนะคะ ติดแก๊สตัวนี้นะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี ด้วยนะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี ทั้งหมดอยู่ที่ สอง ถังนะคะ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอเลยมัดเป็น Mitsubishi Triton Plus คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นเกียร์ manual เหมือนกัน ปี สองพันสิบสอง เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจ ตัวนี้ติดแก๊สทั้งหมด สาม ถังนะคะ ติดแก๊ส สาม ถัง ติดแก๊ส ซี เอ็น จี ทั้งหมดอยู่ที่ สาม ถังพิเศษสุดๆเลยนะคะ ราคาพิเศษยิ่งกว่าค่ะ เพราะว่าปกติ สอง คันนี้นะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บอกเลยลดพิเศษจริงๆ วันนี้นะคะ ขอลดราคามาให้เฉพาะเลยนะคะ ขอเฮียลดราคาให้พิเศษจริงๆ คันนี้จากปกติ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหลือเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดไปเลยพิเศษ สี่หมื่น บาท สนใจแคปรูปแคปหน้าจอผ่อน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท หาที่ไหนไม่ได้ ได้กระบะได้แคปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจแคปรูปแคปหน้าจอเลย ใครจองก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อนไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอช้านะคะ รีบๆกันเลยนานๆทีมีหนเดียวเข้ามาแบบนี้ราคาแบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ รับประกันคุณภาพ คุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเนาะสนใจรุ่นอื่นๆสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีพาเดินดูรอบเต็นท์ได้ หรือว่านะคะอยากเห็นรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ไม่อยากให้พาเดินรีวิวนะคะ หรือว่าอยากเห็นเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอแจ้งมาได้นะคะบอกบริการเต็มที่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในขอนแก่นนะคะ สามารถเข้ามาดูได้สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา ติดถนนมะลิวันนะคะ ถนนมะลิวันตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เข้ามาได้เลยนะคะ ฝั่งขาเข้าในตัวเมืองขอนแก่นก่อนถึงสะพานบายพาสประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ นี่เลยสวยมากนะคะ รถทุกคันเราคัดมาคุณภาพจริงๆนะคะ รับไปไม่มีผิดหวังไม่มีผิดหวังนะคะ บอกเลยเราซื้อมานะคะ ใจเขาใจเราเนาะ คัดมาเกรด เอ ทุกคันจริงๆ และที่สำคัญคุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาได้นะคะ ก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์อีกรอบนึงนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม และ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า ใครที่ฟังไม่ทันหรือดูไม่ชัดสามารถโทรเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่บนหน้าจอนะคะ หรือว่าจะเป็น คิว อาร์ Code ของเรานะคะ ไลน์แอดของเรานะคะ ทักมาได้นะคะ ขึ้นอยู่ตามหน้าจอเลยนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรนะคะ อยากดาวน์อยากผ่อนนะคะ อยากได้รถเป็นของตัวเอง เพิ่งหารถคันแรกง่าย ๆ เข้ามาหาเราช่วยทุกคันดันทุกเคสค่ะ ออกง่ายอนุมัติเร็วด้วยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์มีมาให้ดู สาม คันแค่นี้ สนใจรุ่นอื่นๆนะคะ แจ้งทักเข้ามาเดี๋ยว บริการเต็มที่เดี๋ยวส่งให้ดูทาง inbox ได้นะคะสำหรับพรุ่งนี้จะมีรถอะไรมาฝากกันอย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ได้เลย เพราะว่านะคะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้รถพิเศษจริงๆคันนี้จัดไปเลยลดทั้งหมด สี่หมื่น บาทนะคะ นี่เลยผ่อนถูกมากๆนะคะ ผ่อนถูกยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์คุ้มสุดคุ้มกระบะ มี cab ด้วยกระบะบรรทุกของได้อีกด้วย ตัวนี้ผ่อน สี่พัน กว่าบาท หาที่ไหนไม่ได้ค่ะ คุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนเนาะสำหรับสนใจนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วไปด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ